สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากการไปปฏิบัติวิปัสสนามานะครับผมกลับมาแล้วเนี่ยตอนแรกจะมาทำคลิปรีวิวว่าไปวิปัสสนามาแล้วเป็นยังไงบ้าง ปรากฏกลับมาเนี่ยมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นจากทางฝั่งของรัสเซียเลยล่ะ ก็เลยเอาอันเนี้ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันก่อนนะครับ เรื่องราวนี้สำคัญมากๆต่อสงครามในยูเครนนะครับผมเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นข่าวเท่าไหร่ แล้วก็รวมไปถึงไอ้โฟกัสของโลกใบนี้มันเน้นไปที่ฝั่งของอิสราเอลกับทางฮามาสมากกว่าถูกไหมนั่นทำให้ความช่วยเหลือของยูเครนเองเนี่ยเมื่อสื่อไม่ได้เพ่งสปอตไลท์เข้าไปอ่ะมันก็ดูจะค่อยๆลดลงนะครับผมแล้วยูเครนเองเนี่ยก็ทำการ counter offensive ครั้งใหญ่มาตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนนะครับแต่ก็ปรากฏว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมไม่สามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้จากการเตรียมการครั้งใหญ่นี้ทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยก็เริ่มมองว่าทางยูเครนนั้นจำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากทางตะวันตกเพิ่มแล้วและถ้าผลงานเนี่ยยิ่งไม่ดีไม่ดีต่อไปเรื่อยๆอ่ะตะวันตกก็คงไม่อยากจะให้นะครับผมใครจะอยากให้ตังมาให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยละลายทิ้งถูกไหมเอามาก็ไม่สามารถทำอะไรกับศัตรูของตัวเองได้อ่ะก็ไม่รู้จะให้ไปทำไมอันนี้พูดตามหลักความจริงเลยคือมันอาจจะไม่ได้ดูโลกสวยว่าเฮ้ยเราต้องช่วยยูเครนแต่อันนี้พูดจริงๆว่าทุกคนน่ะเวลาจะให้อะไรใครอ่ะมันไม่ได้มีให้ฟรีๆหรอกอย่างอเมริกาอยากจะให้เงินยูเครนไปเนี่ยให้สนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆถามว่าเขาให้ฟรีเลยเนี่ยถูกไหมบางอย่างเนี่ยไม่ได้คิดตังค์ไม่ได้คิดเป็นหนี้ด้วยซ้ำเอาไปเลยช่วยฟรีช่วยฟรีมันฟรีจริงๆอย่างนั้นหรออเมริกาก็หวังว่ายูเครนเนี่ยจะใช้อาวุธอุปกรณ์เหล่านี้ไปจัดการกับศัตรูของอเมริกาซึ่งนั่นก็คือรัสเซียถูกไหมไปทำลายทหารรัสเซียแต่ถ้าเฮ้ยเราให้ไปแล้วเนี่ยยูเครนทำอะไรไม่ได้เลยมันจะให้ทำไมล่ะครับตรงนี้เองเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญของยูเครนที่ยูเครนจะต้องแก้ให้ได้ในการบุกครั้งต่อไปเพราะพูดกันตรงๆในการ counter offensive ครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นความล้มเหลวของยูเครนเลยแหละครับแต่แน่นอนแหละสงครามยังไม่จบนะครับผมมันยังมีโอกาสมันยังมีการต่อสู้ที่ดำเนินต่อไปได้หลายๆฝ่ายตีความเอาไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยสงครามจะยังไม่จบไปอีก1ปีอย่างแน่นอนเราจะต้องดูท่าทีของอเมริกาหลังจากการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกาปี 2024 ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าได้โดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยหลายๆคนก็คาดว่าสงครามน่าจะจบลงโดยการเจรจาและสามารถหาทางจบได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าไม่จบแล้วก็มันก็คงจะลากต่อไปเรื่อยๆและจากความล้มเหลวของยูเครนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ในวันที่ 14 ธันวาปูตินก็ได้ออกมาประกาศในการออกมาพูดต่อหน้าสาธารณชนที่ยาวกว่า 4 ชั่วโมงนะครับโดยตัวของเขาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดยืนยันเลยว่ารัสเซียนั้นจะได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้และรัสเซียเองเนี่ยตอนนี้ผู้คนก็กังวลว่าจะมีการเกณฑ์ทหารเพิ่มอีกไหมเพราะว่าก็เกณฑ์ไปแล้วรอบนึงจะมีการเรียกทหารเนี่ยเพิ่มอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผู้คนกลัวซึ่งปูตินเองเนี่ยนะครับผมก็ออกมายืนยัน ว่าจะไม่มีการเรียกทหารครั้งที่ 2 อย่างแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นการเรียกเสียงเชียร์จากประชาชน เพราะเดี๋ยวก็จะมีการเลือกตั้งในรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าผลเนี่ยจะค่อนข้างมั่นใจว่าปูตินเองอ่ะจะได้รับการเลือกตั้งมาอีกครั้งถูกไหมแต่แน่นอนล่ะเขาก็ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขานะครับเขาก็บอกเลยว่ายังไงซะจะไม่มีการเรียกกำลังพลอีกครั้งอย่างแน่นอน จะไม่มีการเกณฑ์ทหารอีกครั้งนะครับผม และปูตินก็ย้ำเลยว่าจะมีสันติเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และพวกเราจะบรรลุทุกเป้าหมายที่พวกเราต้องการ โดยเป้าหมายนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เป้าหมายนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเป้าหมายแรกเลย ปูตินนะครับผมได้บอกว่าเป้าหมายอย่างแรกก็คือการทำลายนาซีที่อยู่ในยูเครน ซึ่งตรงนี้มันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับผมก็คงจะเรียกได้ว่ามีกองกำลังเอซอฟอยู่นิดหน่อย ตรงนี้เองก็อาจจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จไปแล้วล่ะไอ้ goal อันแรกของเขาเนี่ย แต่ goal อันแรกมันเป็น goal ที่แบบมันประสบความสำเร็จได้ง่ายอะถูกไหมไอ้สองอย่างหลังเนี่ยทำได้ยากแล้วถ้าจะทำได้จริงๆเนี่ยแปลว่ายูเครนจะต้องพ่ายแพ้เลยนะครับ แปลว่ามันต้องแพ้แบบหมดรูปอะมันถึงจะเกิดขึ้นได้ นั่นก็คือการ demilitarize ยูเครนนะครับผมหรือว่าการปลดอาวุธยูเครนนั่นเองยูเครนนั้นจะไร้เขี้ยวเล็บอีกต่อไปนะครับผมก็คือการปลดทหารยูเครนนั่นแหละ2นะครับผมก็คือการที่ยูเครนนั้นจะต้องเป็น neutral state หรือว่ายูเครนนั้นจะต้องเป็นกลาง ซึ่งเป็นกลางในที่นี้เองเนี่ยพูดกันตามความจริงอ่ะมันก็คงไม่ได้กลางเท่าไหร่หรอกถูกไหมมันก็คือการที่ยูเครนเนี่ยห้ามไปเลือกฝ่ายนาโต้นั่นเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยถามว่าถ้าเซเลนสกี้ยังอยู่เป็นไปได้ไหมเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะครับผมเซเลนสกี้เนี่ยยืนยันจะสู้แบบหัวชนฝาเลยอ่ะก็อย่างน้อยก็สู้จนกว่าจะไม่ได้รับความสนับสนุนจากทางตะวันตกถูกไหมซึ่งความสนับสนุนเนี่ยก็ต้องรอดูที่โดนัลด์ทรัมป์เลยแหละรอดูผลการเลือกตั้งเลยเป็นตัวหลักเลยที่เขาจะดูได้โดนัลด์ทรัมป์เองก็ต้องการจะจบสงครามนะครับเขาไม่ได้ต้องการให้สงครามยืดต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาสงครามน่าจะจบแต่ถ้าไบเดนยังอยู่ต่อเนี่ยอาจจะแปลว่าสงครามเนี่ยดำเนินต่อไปก็ได้แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปากของเซเลนสกี้อยู่ดีว่าจะถูกบีบจากฝั่งไหนเซเลนสกี้จะยอมก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเซเลนสกี้ก็ไม่อยากจะให้รัสเซียเนี่ยได้ดินแดนเพิ่มเข้าไปถูกไหมเซเลนสกี้ก็อยากจะได้ดินแดนทั้งหมดของยูเครนคืนมาก็เข้าใจว่าเขาต้องการจะสู้เพื่อชาติแต่ทีเนี้ยต้องมาดูความจริงว่าไอ้ผลการตัดสินใจจริงๆอ่ะมันอยู่ที่อเมริกากับรัสเซียซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแปลว่าปูตินนั้นพูดแบบนี้ว่าเขามั่นใจในชัยชนะเหลือเกินยังไงก็ชนะอย่างแน่นอนเพราะเห็นแล้วว่ายูเครนเนี่ยเริ่มอ่อนล้าสุดๆแล้วไอ้ความช่วยเหลือเนี่ยก็เริ่มที่จะหดหายตรงนี้เองเขามั่นใจว่าเขาจะทำได้และก็ไม่แน่ใจด้วยว่าปูตินนั้นต้องการจะหยุดแค่ดินแดนตรงนี้หรือว่าต้องการจะบุกเพิ่มเติมแต่บอกตรงๆว่าการบุกเพิ่มเติมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของรัสเซียเลยนะครับในตรงนี้ที่รัสเซียสามารถป้องกันได้ดีจากการบุกสวนกลับมาในคราวนี้ของยูเครนนะมันเป็นเพราะว่าฝั่งรับเนี่ยมันง่ายกว่าอยู่แล้วรัสเซียเตรียมทุ่งระเบิดเตรียมอะไรไว้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่ยูเครนจะบุกเคลื่อนที่มาได้อะยากมากๆนะครับผมแต่ทีเนี้ยในทางกลับกันถ้ารัสเซียอยากจะได้พื้นที่เพิ่มรัสเซียอยากจะบุกให้ไปถึงกรุงเคียฟเลยอะเป็นเรื่องที่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับผมคือยูเครนเนี่ยต้องหมดกำลังจริงๆอ่ะถึงจะสามารถทำแบบนั้นได้ยูเครนต้องหมดสิ้นซึ่งอาวุธแล้วอะซึ่งแน่นอนล่ะตอนนี้ความช่วยเหลือถามว่ามีอยู่ไหมมีอยู่ตลอดมีเพิ่งประกาศมาเอง แต่ไซส์มันอาจจะไม่ได้ใหญ่ไม่อาจจะแบบโอ้โหไม่ได้มาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันก็บอกว่าจะให้แต่มันไม่ได้ให้เดี๋ยวนั้นเลยถูกไหมมันต้องมีการขนส่งมีการเตรียมพร้อมมีการทำอะไรก่อนบางอย่างบอกว่าจะให้แล้วอาจจะรอเวลาเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้มาตรงนี้เองเนี่ยก็พูดเลยว่าถ้าดูสถานการณ์โดยรวมในตอนนี้ยูเครนเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบกว่าทางรัสเซียมากๆเลยแหละครับต้องรอดูเลยว่าอเมริกาจะดูยังไงนะครับผมอันนี้เป็นท่าทีสำคัญที่จะบอกได้ว่าสุดท้ายแล้วนั้นสงครามจะจบยังไงแต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าฝั่งปูตินเองเนี่ยจะค่อนข้างมั่นใจในชัยชนะของตัวเองเป็นอย่างมากเลยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมอันนี้เรารายงานตามจริงนะครับก็คือลองไปดูแบบแผนที่ไลฟ์ได้เลยอะว่าเมื่อเนื้อที่มันขยับยังไงหลังจากเกิด counter offensive แบบนี้เราก็เห็นได้เลยว่ามันขยับมาทางฝั่งของรัสเซียมากขึ้นจริงๆยูเครนถามว่า counter offensive มีสำเร็จไหมมีสำเร็จไปรอบแรกไงแล้วก็รอบต่อมาก็ไม่สำเร็จแล้วรอบต่อมาก็คือรอบใหญ่ไอ้รอบแรกอะสำเร็จมากจริงแต่รอบต่อมามันทำไม่ได้แล้วรัสเซียตั้งตัวได้ทันแล้วนะครับอย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณผลงานของซูโรวิกินเลยที่เคยมาคุมของทางทัพรัสเซียในยูเครนแล้วก็ได้สร้างแนวป้องกันที่หลายๆคนเรียกว่าซูโรวิกินไลน์ขึ้นมาและหากเรามาดูการบุกอันนี้เจาะลึกให้นิดหน่อยแล้วกันนะครับคือยูเครนเนี่ยเขาจะเน้นบุกทางด้านใต้ก็คือตรงแม่น้ำดนิเปอร์ในขณะเดียวกันรัสเซียเนี่ยเน้นบุกด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยรัสเซียค่อยๆได้พื้นที่มาเรื่อยๆอาจจะเรียกได้ว่าสักเดือนหนึ่งหรือ2อาทิตย์เนี่ยอาจจะได้กิโลหนึ่ง2กิโลแต่ยูเครนเนี่ยติดปัญหาตรงที่ว่าบุกตรงด้านทางฝั่งทางใต้อะมันติดแม่น้ำและการจะข้ามแม่น้ำเนี่ยยากมากๆนะล่าสุดนี้เองเนี่ยเพิ่งมีความพยายามในการที่จะปฏิบัติการข้ามแม่น้ำของหน่วยนาวิกโยธินมารีนของทางฝั่งของยูเครนนะปรากฏว่าทำออกมาเนี่ยกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่เลยนะครับผมเรียกได้ว่าหน่วยยูเครนมารีนเนี่ยแทบจะถูกล้างบางเลยนะครับคือข้ามไม่สำเร็จแล้วก็ถูกจัดการแทบจะหมดเลยนะครับผมตรงนี้เองก็เป็นความเสียหายล่าสุดเลยอะที่เกิดขึ้นอันนี้ล่าสุดมากๆเลยนะครับอันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยว่าสถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้ายูเครนจะอยากได้สถานการณ์ที่ดีกว่านี้ต้องบอกเลยว่าต้องมีความช่วยเหลือมาอีกยกใหญ่อะต้องแบบจัดชุดใหญ่มาให้ยูเครนอีกชุดหนึ่งเลยมันถึงจะสามารถทำได้นะครับผมหรือไม่ก็ต้องรอแหละรอดูว่าเดี๋ยวตอนยูเครนได้เครื่องบิน F-16 มานั้นจะเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คืออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดจากการประกาศล่าสุดของปูตินที่มั่นใจในชัยชนะแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเป้าหมายด้วยเขาต้องการจะทำเป้าหมายเดิมให้สำเร็จถึงแม้ใช้เวลานานกว่าที่คิดแต่รัสเซียยังคงมุ่งมั่นในการทำเป้าหมายเดิมอยู่นะครับท่านผู้ชมมองว่าสถานการณ์จะออกมาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวอะไรกันก็รอชมกันนะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไง ทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ